บรรยากาศดีดี
ดีดีวีวี
อืม
เนี่ยข้างข้างบ้านในบที่ศรีสะเกษก็เป็นอย่างนี้ ทุ่งอย่างนี้ แต่ร่มรื่นมีต้นไม้เยอะกว่านี้นะ
การไปไปเฮียหลังนั้นนะ
มีต้นไม้เยอะกว่านี้นะร่มรื่น
อืม แถวนั้นต้นไม้เยอะ
ท่านเศรษฐีเต็มไปหมด
<laughs> จะท่านเศรษฐีเดี๋ยวเรา
มีท่านเศรษฐี
นี่ไง มีตรงนี้ลาวไปเนี่ย อ้าวยางคือกินผมฉันคักแท้
ผมหยิกนั้นเลย
อ้าวมาอียางนี่
ยังไม่ถึงเวลาค่ะลูก
ไปไหนมาเล่นน้ำมาเหรอ
รอแป๊บ
อยากกินอยู่ดอกลูกขาวๆนะอยู่
วอดก้าชนิดหนึ่งเลยนี่กินกับเนื้อนี่วอดก้าชนิดหนึ่ง
อะไร อะไรวอดก้า
คืออะไร
นี่ไง
อะไรคือวอดก้า
ก็สี่สิบ
เออก็วอดก้าพอไง จะวอดก้าพอวอดก้าละพอมันก็วอดอยู่หัน
เนี่ยเหรอ
วอดก้าชนิดหนึ่ง
ลืมแล้วนะ
ลืมเลย
โดนแล้ว
เออพอมันก็วอดก้า
จุ จุปุนจุจนเพลินเลย
มันเป็นวอดก้าชนิดหนึ่ง
อุ้ยแดงจึง
มันทำให้ช่วยให้เนื้อย่อยสลายไวค่ะ นะ
พอมันก็วอดก้า
มันจะทำให้โปรตีนย่อยง่ายขึ้น เก่งแท้เนาะ
อืม
บ่เก่งสิได้เป็นแม่หัวหน้า
แม่หัวหน้าไปยัง
แนว
แม่หัวหน้ายังแม่แม่หัวหน้าครัว
เออ ตั้งแต่หัวหน้ายังเก่งแล้ว
ยังหัวหน้าครัวแม่แจงพุ่นแม่หัวหน้า
ผู้ ผู้เก่ง อืมผู้เก่งหัวหน้า
เอาคุณแนวเจ๊
อืม
ผู้เก่งกว่าหัวหน้าต้องแม่แม่หัวหน้า
แสดงว่าตอนเป็นสาวนี้ต้องเย็บต้องแบบได้เยอะมากที่สุดเย็บผ้าเลย
สาม
เย็บอันนี้แล้วเลี้ยงลูกไป แต่ว่าบ่ได้เย็บโดนแล้ว
ได้อภิชาติบุตรนะ
อืม
แม่กินอะไรไปตอนท้อง
อืม
อืม ก็ใจลูกเป็นดารากินอย่างฝันฝันว่าจังไดก่อนท้อง
กินอะไรไปตอนท้องได้ได้ลูก เออได้ลูกอภิอภิชาติบุตรขนาดนี้
แล้วลูกเป็นดารา ฝันว่าจังได
เออ
กินกินความประหยัดเลย
แม่เจ้าเจ้าเงินเขาว่าจะว่าลูกข่อยคืออันพ่อใหญ่อันนี้หยังก่อนนี้หยังก่อนไม่ใช่ตา
แซม
แซมอยู่ละว่านั่นข่อยมักที่สุดนั่นเขาเบิ่
เออ
เออ
งเบิ่งจะว่านาลูกว่าเมื่อเดี๋ยวนี้เบิ่งไปเบิ่งมาคือพ่อใหญ่แซมเลย
เออ
ใครตัวบ่เอาลูกพ่อใหญ่แซมบอกลูกเอานี่ไปให้มันได้มาหนานี่เด้อปีหน้าว่าท่า
มามาเบิ่งหลังติดตามทุกเรื่องเลยนะ
โอ้ยแต่ก่อนเขาดังมากเลยนะ
อ๋อแม่เอาลูกอันแซมไปให้หัวหน้านี่เด้อปีหน้า
แต่ก่อนแซม
ทั้งเย็บผ้ายันแม่หัวหน้า
เอาหน้านี่ไม่แม่เบิ่ง
ละครทุกช่อง
นกอุปกรณ์ทั้งใน
ยิ่งแต่น้องสาวพี่นกสวยมากเป็นตัวออร่าแบบโคตรสวยชอบอ่ะ
ฝันมาจังไดว่าซั่นดอกจังได้ลูกเป็นดารา
วันที่ที่หนองหานน่ะเหรอ
ใช่สวย
เอานั่นเหรอคนนั้นเหรอ
เอาคนนั้นแหละที่เป็นนางไอนี่ล่ะที่เป็นนางไอล่าสุดสองงานนี่แหละแม่
คนนั้นก็ใช่
นี่คิดว่าเป็นดารารับเชิญมาไหมว่าสวยขนาดนั้น
ไม่น้องพี่นกสวยมาก
ไม่ตอนแรกขึ้นไปเต้ยลาตอนปัจจุบันที่การถามแม่ว่าใครน่ะ
ชุดสีฟ้าเออยังสวย
แม่นะเอิญแม่นั่นว่านั่นเดี๋ยวแฟนมาแฟนใหม่แฟนธิดามัน
ฉันก็ว่าอ้าวเป็นดารารับเชิญที่ไหนมาไปสวยขนาดนี้นั่นเหรอคนนั้นเหรอ
เออนั่นแหละบ่งูว่าเพราะว่าปกติมันบ่ไปเนาะแม่
ใช่
แม่
แล้วมันมีผู้ใดใส่ชุดสีขาวอีกผู้หนึ่งนั่น
เราฉันก็ไม่ค่อยได้สนใจใครๆนะ
งามๆอีกนั่น
อันนี้ที่ยืนคู่กับแพรวธิดานะ
มื้ออยู่หนองหานแม่ล่ะ
จิวอีจิว
แพรวธิดาตาย
งามเนาะผู้นั้นใส่ชุดสีขาวเตยลายยามมื้อเช้าแม่เหลียวเบิ่งเอ้าผู้ใดคือ
แม่น
แต่ถามว่าถ้าเราจะทำบุคลิกดีๆนะแล้วก็
มาใหม่อีกงามแท้ว่าซั่นดอก งามงามให้ว่าเด่นเลยใส่ชุดสีขาวมื้อนั้นงามแฮง
สวยแต่แต่ชุดยังชุดยังไม่ได้
คือแบบว่าต้อง อย่างนี้เลยนะ
บ้านนั้นเพิ่นไปยืนฟ้อน
ผิวพรรณ
คู่กันกับแพ้วอันนั้นล่ะแฟนแฟนใหม่แพ้วธิดาเอ้าเขามีแฟนใหม่แล้วเหรออีกาดว่าจักแล้วมันก็สิแม่นแต่เพิ่นยืน
ข้างหลังมัน slope ดีแต่หลังงอไปนิดนึง นะ แล้วก็หาชุดแบบเป็นประกายบึ้มบึ้มกันไปเลยอ่ะ
แนวเพิ่นฟ้อนบ่เป็นนะเพิ่นไปยืนเคียงกัน
นะ
ยืนคุยกันเลย
หนูบอกว่าเอ้าใครยืนคู่กับนางเอกแพรวธิดาหนูว่าเอ้าคือมันแบบคุณ
เออ อืม แพ้วที่นั่นล่ะแฟนเพิ่นแม่เห็นอยู่แพ้วเพิ่นมาเพิ่นเป็นคนละคน
ทำผมออกมาแล้วสวยมาก
น่ะนางอิ่มน่ะแม่อ้วนยังว่าหน้าเอาหน้าคมๆ
หน้าเต็ม หน้าเต็ม
อ้ายว่าอ้วนโพดไปลดหุ่นลง
บ่อ้วนเด้พอดี
แล้วไปเล่น
บ่หน้าลักษณะคนหน้าเจ้าบ่แม่โตคนบ่อ้วนดอกแต่ว่าหน้ามันหน้าเจ้าเนื้อหน้ามันมีแก้มมีหยังมันก็
พอดีแล้วแม่ เพราะ ไป
ไปเล่น
เลยเบิ่งคือ
ไปอยู่
แล้วไปเล่น
คนอ้วน
บนเวทีแล้วออร่ามากหนู
งานแล้วงานเดียวเหรอ
แม่น
ยังถามแม่บัวว่าเอ้าผู้ใดผู้ใดคือคืองาม
เล่นแค่งานงานเดียวไม่ไปละ ไปอีกไหม
ไม่รู้เขาจะไปทุกงานละมั้งเขาจะเริ่มไปช่วยงานพี่ชายแล้ว
แท้วะ แต่ก็ดีไปทุกงาน
จะเริ่มเป็นหมอลำแล้วใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวก็ร้องเดี๋ยวก็รำเป็น
บ่พูดถึงว่านางเป็นคนหน้าแก้มหลายมันก็เลยเฮ็ดให้หน้าคือคนอ้วน
แม่ว่าเฮ็ดบ่เป็นก็ไปเป็นปลาเกลือก้อนเฮี้ยงเขาอ่ะซอยกัน
เออไปเป็นลามเป็นต้นไม้
แม่นซอยกันไป
<laughs> ออกฉากออกหยังเนาะแม่มันหลายเห็นบ่อั่นพี่สาวของแม่นคือกัน
นะ
แล้วก็ไปคือกันพี่สาวของแม่แล้วก็บ่ลำบ่เป็นนี่แหละแต่ว่านางก็เต้น
เนี่ย
อืม
นางก็เต้นเวลาเพลงน้องเพลงหยังออกมานางก็เต้น
หนูว่า
แล้วคนมันจะมาดูนะมันจะเป็นกระแสนะ
ประมาณ ไม่นานเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็รำ
แม่น
มันจะเป็นกระแสว่าว่า
เป็นร้องเป็น
นางก็แต่งตัวใส่ชุดเพศขึ้นออกฉากออกหยังคือกันพี่สาวของอันแม่น
น้องน้องสาวอะไรเงี้ยเออ คนก็จะมาติดตามดู
แล้วก็เต้น เฮ็ดงานซอยน้องนั่น
แม่บัวบอกว่าแฟนแพรวธิดาว่ะหนูว่าใช่หรือวะ
พี่น้องสองคนกันพี่ จากแล้วแม่บ่ฮู้แม่ก็อั่นบ่ว่ามันมีแม่หญิงผู้หนึ่งมานำกันกับนางกับนางกระเทยนั่น แต่ว่านางหันตัวนั้นนางเฮ็ดศัลยกรรมมาหมดแล้ว แม่บ่ฮู้แม่บ่ฮู้ถึงบ่เคยเห็นน้องหัวหน้าจักเที่ย จะเป็นผู้จั่งใด
ว่าแต่สิเห็นเจ้
แม่น ว่าแต่สิเห็นนี่แหละ
ยังบอกอยู่เลยมือนั้นเราแห้ง
ปีหน้าจะทำคอนเทนต์ แดนเซอร์ที่อายุเยอะที่สุดในประเทศไทย
อ่าน้องว่าหนาคือกันแล้ว
โด่งเองค่ะที่รักขา
บ่มื้อนั้นเจ้าบอกกันข้อยเข้าใจมันมีผู้หนึ่งหัวแดงๆคือกันกับแม่หอยเขาว่าแม่นผู้นั้น หัวที่ฟอกหัวสีแดงๆนั่น ที่ยังอยู่กับยายนี่แม่แม่ที่ ยายเลี้ยงน้องอลินหรือน้องอีหยังนั่นแหม
โอ้อันนี้นุ่น
คนหนึ่งที่เฮ็ดผมออกทองๆแน่น่ะคือแม่หอยนั่น
นั่นพี่สาวพี่สาวไม่หอย
อืม
พี่สาวแม่หอยบ่
อืม
เอ้า
เลี้ยงร้านเลี้ยงเล็กน้อย
แม่นเลี้ยงน้อง
บ่นี่แม่มันสิมีอีกคนหนึ่งหนุ่มๆที่เฮ็ดผมออกทองๆแม่ล่ะคล้ายๆหน้าตาคือแม่หอยคนยายที่เลี้ยงหลานนั่นฮู้อยู่แต่ว่ามันมีอีกคนหนึ่งคล้ายๆแม่หอย
อะไรนะซอยใส่เลือดเหรอพ่อ
แม่ว่าถึงว่าคนนั้นเป็นลูกแม่หอยอีกคนหนึ่ง
หรือว่าใส่มะนาวใส่เครื่องด้วย
ขาวๆเนี่ยก็มีอันเฮ็ดผมออกทองๆดอก
คราวก่อนไม่รู้เขาคิดว่าเป็นเป็นแจ่วแบบเปรี้ยวๆเค็มๆ
โอ้ไม่ใช่หยังก่อนแม่บัก เล็กน้อยไหมไม่ใช่หอย
เชื่อว่าคุกค่ะเนี่
แล้วนางบ่
หลานเจ้า
ยขมปี
ทันเฒ่าเด้เนาะเออหลานบ่ทันเฒ่าเด้หน้าตาคือกันกับแม่หอยล่ะที่เฮ็ดผมออกทองๆแม่นั่นล่ะนึกว่าผู้นั้นเป็นลูก
หลาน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 แล้ว อืมอืมหลานแล้ว หลานสาวไม่ใช่หอย
พอสังสีเบิ่งอยู่กองทุนเพิ่นคิดแต่ของนั้นคิดว่าผู้นั้นล่ะเป็นลูก
นี่ก็โพด
เป็นน้องหัวหน้า ได้ว่าเอ้าน้องหัวหน้าคือจังแก่กว่าหัวหน้าคิดว่าเพราะนางมีอายุหลายกว่าสิอายุหลายกว่าหัวหน้าอยู่เด้อเนาะผู้นั้น
สี่เบิ่งผู้หนึ่งไปเบิ่งไปเบิ่งผู้หนึ่ง
อืมนั่นล่ะ บ่บ่เลาหน้าตาคือแม่หอย
หุ่น หุ่นน้องพี่นก
เขาเลยคิดว่าเป็นลูกแม่หอยเพิ่น
กำลังหุ่นแบบหุ่นอวบพอดีหุ่นแบบกำลังสวยแต่อย่าให้อ้วนกว่านี้ต้องประมาณขนาดนี้หุ่นกำลังสวยพอดีหุ่นพอดี
แต่ว่าหัวหน้าเลาคือพ่อเลาคือพ่อไทย บัดยิ้มบัดหยังออกแฮ่งคือกัน
ใส่ชุดเต็มเนี่ย
แต่เลาคือขาวบัดแม่เลาขาวได้แม่เนาะ หัวหน้าน่ะ หัวหน้าเลาคือพ่อไทย
แนวบ่มีเป็นหมอลำแล้ว
อืม นั่นเลาเอาผ้า เขียวมาหยิบนี่ล่ะเลยถามเลาพ่อ อั่นพ่อเป็นหมอลำอยู่บ่คือได้ลูกเป็นหมอลำเลาว่าบ่แล้วเขาก็มักของเขาเลาว่า เลยว่าแม่หอยเป็นอยู่บ่แม่แม่ล่ะแฮ่งฟ้อนบ่ถูกกลองเลาว่าเลาว่าจั่งซี้เด้อมันสิฟ้อนเป็นแล้วมันอ้าวคือจั่งบุญบั้งไฟว่าหั้นคือฟ้อนดีอยู่ซั้น
แต่ตัวเมื่อเราบ่เข้าจังหวะเด้
อืมเลาว่าอยู่อั่นแม่ตึงแต่แม่เขายังฟ้อนบ่ถูกกลองพู้นว่า
อืม
ไปเอาอัน
อืม
ความพยายามตัวแม่ถ้าหมู่ยังเฮ็ดได้เขาคิดว่า
เออ
บ่เคยฟ้อนก็ไปเฮ็ดลองเบิ่ง บ่เป็นมาแต่ในเกิดแต่ว่าอยู่ในท้องแต่ว่า
แม่น ซึ่งเลาตัวน้อยนะเลาอั่นเลาก็บ่เฒ่าแม่หอยหน้าเลาใสใส
ตัวเล็กบ่เท่าไงคนตัวเล็กคนตัวเล็ก
หน้าเลาอั่นอื้อหน้าบ่เป็นฝ้าเป็นหยังเนาะสมควรอายุหลายสิมีฝ้ามีหยังหน้าเลาก็ ปกติคนหน้าสิมีฝ้าเห็นบ่อั่นพวกหมอลำอายุบ่ทันหลายสำหรับเป็นฝ้าหมดหลายหลายผู้ลางคนบ่แต่งหน้าเป็นฝ้าหลายหลายแม่เนตรเนตรนภาน่ะหน้าจริงก็เป็นฝ้าเดะ
อืม
โอ้นี่นะพาตัวจริงอยู่บ่ได้